ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องรุ่งอรุโณทัยกันด้วยนะคะ ไปฟังกันต่อเลยค่ะ อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน ตอนที่สิบหก เมื่อมาวินตัดสินใจแล้ว วันนี้เราจะไปไหนกันเหรอคะ เลน่าเอ่ยขึ้นเมื่อได้เจอกัน วันนี้เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์ ลีโอจะมารับเธอที่โรงเรียนและชวนกันไปตามประสา ลีโอที่ยังมีบางอย่างค้างคา เขาตั้งใจแล้วว่าวันนี้เขาจะไขทุกอย่าง เขาให้โรซาลีชวนมาวินไปยิมเพื่อออกกำลังกาย ตอนนี้มาวินและโรซาลีได้ย้ายเข้าคอนโดลงหลักปักฐาน ทดลองที่จะอยู่ด้วยกันแล้ว ทั้งๆที่เป็นแบบนี้แท้ๆ ลีโอก็ยังไม่ยอมปล่อยวาง เขาต้องการให้มาวินและเลน่าเจอกันให้ได้ แม้โรซาลีจะไม่อยากทำแบบนี้ แต่เธอก็ยังเกรงๆลีโออยู่ไม่น้อย และอีกอย่างแค่ชวนมาออกกำลังกายไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไร เธอไม่รู้ว่าลีโอมีแผนอะไร แต่เธอรู้ว่าเลน่าหญิงสาวที่มาวินและลีโอรักได้ลาจากโลกนี้ไปแล้ว เธอจึงไม่มีอะไรต้องเป็นกังวล ไปออกกำลังกาย ลีโอกล่าวอย่างเป็นธรรมชาติ ในวันนั้นเขาไม่แน่ใจว่าเลน่าได้เห็นหน้ามาวินหรือเปล่า แต่ถ้าทั้งสองยังมีสายสัมพันธ์กัน ต้องมีแรงดึงดูดบางอย่าง ที่ทำให้เลน่าสะกิดใจบ้าง ยามที่ได้เจอมาวิน ลีโอพาเลน่าไปเดินชมสถานที่ และเลือกเครื่องออกกำลังกายที่เหมาะสมกับเธอ แต่เมื่อผ่านห้องที่มีลูกค้ากำลังเต้นบอดี้คอมแบท เลน่าให้ความสนใจอย่างมาก ถ้างั้นไปเตรียมตัวกัน ลีโอให้เลน่าวอร์มร่างกาย เนื่องด้วยร่างกายเลน่ายังไม่แข็งแรง เขาจึงให้เธอเต้นตามเวลาที่เห็นสมควร เขากลับไม่ไปไหนยืนรอเลน่า สนุกสนานกับการออกกำลังกาย ซึ่งต่อไปเขาคิดว่าตัวเองคงถูกขนานนามว่าหลงเมียไม่ก็กลัวเมียอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ไม่มีใครจะเข้าใจเขาได้ เท่ากับมาวินอีกแล้วว่าเหตุใดเขาจะเป็นแบบนี้ในอนาคต แต่จนแล้วจนรอด ลีโอกลับไม่เห็นคนที่เขาตั้งใจมาพบ ลีโอไม่รู้เลยว่าเขาถูกมาวินพบเห็นเสียก่อน มาวินจึงพาโรซาลีออกจากยิมแห่งนี้โดยทันที โรซาลีได้แต่นั่งก้มหน้าสำนึกผิด ไม่กล้าสบตามาวินที่นิ่งสงบเงียบ มาวินเปลี่ยนใจจากที่จะไปออกกำลังกาย มาช้อปปิ้งที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต เขาจูงมือโรซาลีไปยังแผนกซุปเปอร์ เมื่อเขาเห็นว่าโรซาลียังไม่สบายใจ เขาจึงหันมาเผชิญหน้ากับเธอและยิ้มอบอุ่นให้ เขาลูบใบหน้าเธออย่างอ่อนโยน ซื้อของกันเถอะนะ น้ำเสียงอันอบอุ่นกระทบหัวใจดวงน้อยของโรซาลีที่อ่อนยวบอยู่แล้ว ตอนนี้หลอมละลายไปจนสิ้น มาวินไม่เอ่ยเท้าความใดๆทั้งสิ้น เขาตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากชีวิตของเลน่า ออกมาจากวิถีที่จะทำร้ายพวกเขาทั้งสามคนในอนาคต ตอนนี้เลน่ากลับมาเกิดใหม่ด้วยร่างกายและจิตใจใหม่ที่แข็งแรงมีอายุที่ยืนยาว เขามีความสุขแล้วเพียงพอแล้วโรซาลีแอบลอบมองมาวินที่ตั้งแต่กลับมาจากซูเปอร์ เขาก็ลงมือทำอาหารด้วยตัวเขาเอง มีข้อความเข้ามาจากลีโอ โรซาลีเปิดอ่านและส่งภาพที่มาวินกำลังทำอาหารส่งกลับไป เธอไม่รู้ว่าจะบอกลีโอยังไง เพราะเธอไม่รู้เจตนาที่แท้จริงของลีโอ เธอจึงส่งภาพนี้ไปให้เขาเท่านั้น ลีโอเห็นภาพนั้นแล้ว เขาไม่ได้ตอบอะไรกลับมาอีกหลังมื้ออาหารเย็น มาวินกับโรซาลีชวนไปแช่ตัวกันในอ่างขนาดที่สองคนลงไปแช่ได้อย่างสบาย มาวินนั่งหลับตาพักผ่อนทุกส่วนของร่างกายอย่างสบาย แต่ในใจเขาคิดอะไรนั้นโรซาลีไม่อาจเข้าใจได้ โรซาลี จู่ๆท่ามกลางความเงียบ มาวินก็เรียกเธอ โรซาลีที่กำลังเหม่อถึงกับเบิกตามองเขา เขาที่กำลังมองเธออยู่และเป็นฝ่ายยื่นแขนมาหาเธอโรซาลีเลื่อนตัวเข้าสู่อ้อมแขนเขา แม้จะไม่ใช่หญิงสาวไร้เดียงสา แต่เมื่อได้สัมผัสชายที่ตนทั้งรักทั้งหลง เธอก็พลันหน้าแดงมองหน้าร้อนผ่าว แต่งงานกันนะ คำไม่กี่คำ แต่สำหรับโรซาลีแล้ว เป็นยิ่งกว่าแค่คำไม่กี่คำ เธอไม่ใช่หญิงสาวที่ดีนัก และยิ่งตอนนี้เธอถูกครอบครัวหันหลังให้ เพียงเพราะเธออยากอยู่ข้างกายมาวิน ผู้ชายที่ครอบครัวเธอไม่ยอมรับแต่เพียงแค่ไม่กี่เดือนที่เธอเปลี่ยนตัวเองเพื่อชายตรงหน้า ชายที่เธอหลงรักตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น ชายที่เธอยอมจ่ายเงินมหาศาลในการครอบครองเขา ยามที่เขายังอยู่ในสถานะขายบริการ โรซาลีพยักหน้ารับทั้งน้ำตาโผกอดเขา ห้องทั้งห้องเต็มไปด้วยเสียงสะอื้นจากการร้องไห้ ด้วยความดีใจ ยินดีจนไม่อาจกักเก็บไว้ได้อีกแล้ว มาวินลูบแผ่นหลังที่เปียกน้ำอย่างอ่อนโยน แม้เขาไม่อาจรักโรซาลีได้ในตอนนี้ แต่อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่อาจรู้ได้ วันนี้เขายังรักเพียงเลน่า แต่วันหน้าเขาอาจจะรักโรซาลีได้เช่นกัน จากความรักและความเสียสละที่โรซาลีมีให้เขาอาจจะหลอมละลายหัวใจของเขาได้ความอ่อนโยนความซาบซึ้งค่อยๆเปลี่ยนเป็นความเร่าร้อน ยามที่โรซาลีต้องการ เธอก็จะได้ ลมหายใจหอบกระชั้นของคนทั้งสองเสียดแทงเข้ามาแทนที่เสียงครวญคราง เมื่อความเหนื่อยล้าลดลงใบหน้าของทั้งสองก็เผชิญกันอีกครั้งโรสลีเกิดอาการหายใจติดขัดเมื่อในที่สุดเธอก็ก้าวข้ามกำแพงของมาวินมาอีกขั้นเขายอมจูบเธอแล้วโรสลีสนองตอบกลับในทันทีจูบนี้เป็นสัญญาณที่ดีเขาไม่เคยจูบเธอเลยตั้งแต่ที่เธอติดตามเขาในหลายเดือนนี้แต่สองสามเดือนมานี้โรสลีก็ไม่เคยป้องกันแต่เธอก็ยังไม่ได้รับข่าวดีเสียทีเธอคาดหวังให้เธอก่อกำเนิดห่วงพันธนาการชายผู้นี้ <sighs> มาวินออกแรงดังเสนาะหูให้ได้ยินอย่างต่อเนื่องเลน่าพี่ตัดสินใจแล้วนี่คือสิ่งที่เธอเห็นใช่ไหมมาวินคิดอยู่ในใจ ผลข้างเคียงของการผ่าตัดคุณอาจจะยังมีอารมณ์หรือไม่ก็อาจไร้ความรู้สึกขึ้นอยู่กับคุณเมื่อแผลหายดีก็ควรรักษาอารมณ์ความต้องการด้วยการใช้มันแต่หลังจากนี้ภายใน สองสาม ปีน้ำเชื้อจะไม่แข็งแรงนักคุณอาจจะมีบุตรยากคำของหมอผ่าตัดที่เขาเท่านั้นที่รู้เพราะเหตุนี้เขาจึงไม่เคยต้องป้องกันยามที่โรซาลีต้องการร่างกายเขาก่อนหน้านี้เขายอมมอบร่างกายให้โรซาลีได้กระทำตามที่เธอต้องการไม่ว่าจะเวลาไหนที่ไหนเขาไม่ขัดเธอเลยเขาไม่เคยลืมที่มีครั้งหนึ่งที่โรซาลีต้องการให้เขาเกิดอารมณ์คลั่งอยากกับเธอจนต้องเป็นฝ่ายทำให้เธอบ้างเธอถึงกับกินยาให้ตัวเองมีแรงทำกับร่างกายเขาได้ยาวนานได้หลายครั้งเขาที่นอนหลับอยู่รู้สึกตัวตื่นในยามดึกเขาได้กลิ่นเครื่องดื่มผสมแอลกอฮอล์จากตัวเธอในคืนนั้นเธอทำกับเขาทั้งคืนไปจนฟ้าสว่างกว่าเธอจะหมดแรงผล็อยหลับไปก็ปาไปตอนสายของวันแต่เขาก็ทำเพียงมอบร่างกายให้เธอทำ ทำ และทำอยู่ฝ่ายเดียวต่างกับคืนนี้ที่เขากำลังทำให้เธอในดวงตาเขามองใบหน้าเธอที่แสดงถึงความสุขที่เธอรอคอยมานานเป็นอะไรไปหรอคะเลน่าถามลีโอที่วันนี้เธอรู้สึกว่าเขาแปลกไปเธอรู้สึกได้ว่าเขามีบางอย่างที่วางไม่ลงลีโอเมื่อแน่ใจแล้วว่ามาวินไม่อยู่ที่ยิมหลังจากที่ได้รับภาพจากโรซาลีเขาก็หมดอารมณ์ที่อยากจะออกกำลังกายที่อื่นเพราะเครื่องมือการออกกำลังกายที่คอนโดก็มีพร้อมอยู่แล้วเขาจึงพาเลน่ากลับมาที่นี่ส่วนหนึ่งเพราะเขาอยากจะแทะโลมเลียเลน่าเขาจะทำอะไรกับเธอก็ได้แต่ต้องไม่ใช่สถานที่ใครอื่นจะเห็นเพราะเลน่ายังเยาว์วัยนักลีโอโน้มหน้าไปดูดลิ้นเลียปากเลน่าเหมือนทุกๆครั้งที่เขามักชอบทำเป็นประจำเมื่อสบต่อโอกาสเลน่าที่ได้เปิดตัวเปิดใจกับเขาเธอก็ฝึกฝนสั่งสมประสบการณ์เพื่อตอบสนองกลับเพื่อให้ลีโอมีความสุขเลน่ารักพี่ไหมแต่แทนที่เขาจะตอบคำถามกลับถามคำถามที่เคยถามเธอมาแล้วรักค่ะ เลน่าตอบกลับด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม แล้ว เออ แล้วพอไหม คราวนี้เลน่าถึงกับเอียงคอมองเขาอย่างไม่เข้าใจ อะไรคือพอไหม รักแค่พี่คนเดียว เลน่าเพียงพอแค่นี้ไหม เลน่าเข้าใจแล้วว่าเขาเกรงว่าเธอจะเบื่อเขาและทิ้งเขาอย่างนั้นเหรอ เลน่ารักพี่คนเดียว พี่เป็นรักแรกของเลน่า และจะเป็นรักสุดท้ายค่ะ ลีโอหัวใจพองโต ยามที่พี่เลีย ลูบหรือทำอะไรกับร่างกายเลน่า เลน่าชอบมากไหม คราวนี้เลน่าหน้าแดงหน้าร้อน ทำก็ทำไปสิ แล้วทำไมต้องมาถามด้วย แน่นอนว่าเธอชอบและคิดถึงมันมาก อยากให้เกิดขึ้นบ่อยๆ พี่ลีโอเป็นชายหนุ่มที่หล่อเหลามาก ขนาดเพื่อนๆของเธอที่เห็นไกลๆ ยังแอบกรี๊ดกราดเมื่อเห็นว่าพี่ลีโอมารับเธอที่โรงเรียน ช- ชอบมากมากค่ะ เลน่าตอบเสียงเบามาก เธอก้มหน้าอย่างเขินอาย แม้ทุกส่วนบนร่างกายเขาและเธอไม่มีส่วนไหนที่ต่างจะไม่เคยเห็นไม่เคยสัมผัสกันมาก่อน รสชาติของเขาเป็นแบบไหน เธอก็ลิ้มลองมาแล้วไม่รู้กี่ครั้ง รสชาติของเธอ เขาก็เอาแต่บอกว่าหวานล้ำ ดื่มกินไม่รู้จักคำว่าพอ คำว่าอิ่ม เลน่าไม่รู้เลยว่าลีโอตอนนี้กำลังหวนรำลึกถึงประสบการณ์ครั้งการเก่าที่ยังร่วมใช้ชีวิตกันสามคน ครั้งหนึ่งในคืนนั้น พวกเขาทั้งสามมีความสุขกันมาก และหลังจากวันนั้นเลน่าตื่นขึ้นมาทุกอย่างก็ดูแปลกเปลี่ยนไป ในคืนนั้นเขาและพี่มาวินต่างก็เติมเต็มเลน่าพร้อมกันทุกช่องทาง เสียงกรีดร้องบ่งบอกถึงความสุขของเธอยังคงก้องบาดลึกอยู่ในห้วงความทรงจำของเขา เลน่าตอนนั้นกรีดร้องชื่อเขาและพี่มาวินน้ำตาไหลพราก เธอเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ เหมือนว่าชีวิตนี้เธอไม่ต้องการอะไรอีกแล้วเธอค้นพบความสุขที่แท้จริง ความงดงามดั่งนางสวรรค์ของเธอในยามนั้น ตราตรึงเขาจนถึงวันนี้ เขาจึงรอคอยให้พี่มาวินกลับมาอีกครั้ง เพื่อมาสร้างความสุขครั้งยิ่งใหญ่นั้นให้กับเลน่าอีก แต่ทุกอย่างไม่อาจหวนคืน เมื่อพี่มาวินสละสิ่งสำคัญที่พี่มาวินบอกว่าจะไม่มอบมันให้ใครนอกจากเลน่า เมื่อเลน่าจากไป พี่มาวินจึงไม่เก็บมันไว้ ลีโอจึงรู้สึกเหมือนสูญเสียสวรรค์ที่จะมอบให้เลน่าอีกครั้งไป จู่ๆเขาก็เหมือนไม่มีความมั่นใจ กลัวว่าเพียงแค่ตัวเองจะไม่เพียงพอที่จะทำให้เลน่ามีความสุข อาภรณ์บนร่างบางค่อยๆถูกจัดการไป พร้อมๆกับการโลมเลียที่ลีโอกระทำให้เลน่าทุกส่วนทุกอวัยวะร่างกายส่วนนอก ไม่มีตรงไหนรอดพ้นจากริมฝีปากและปลายลิ้นของเขาที่ดูดเลียไม่รู้จักคำว่าพอเลย จุดใต้ร่มผ้าเนื้อนวลสาวเป็นรอยแดง รอยใหม่ทับรอยเก่าซ้ำแล้วซ้ำอีก ทุกครั้งที่เลน่าอาบน้ำ เมื่อมองร่างกายตัวเองผ่านกระจกเงา เธอก็จะหน้าแดงหน้าร้อนผ่าว เลน่าถูกผลักให้นอนคว่ำอีกครั้ง ลีโอชอบทุกส่วนบนร่างกายเธอ แต่เขาค่อนข้างหนักมือกับเธอไม่น้อย ยามที่เขาจะป่าเถื่อน เขาจะเลือกบั้นท้ายเธอที่พอจะแข็งแรงกว่าส่วนอื่นๆของร่างกาย เลน่าไม่มีทางรู้ว่าผู้ชายที่อยู่ในวัยอย่างเขาต้องใช้ความอดทนมากแค่ไหนตลอดเวลาที่ผ่านมา เขามีความสุขอยู่แล้ว แต่เขาผ่านการมีความสุขยิ่งกว่านี้มาแล้ว เขาคิดถึงความสุขนั้นเหลือเกิน เขาคิดว่าชาตินี้เขาคงไม่มีโอกาสได้พานพบอีกแล้ว แต่แล้วสวรรค์ก็มอบมันมาให้เขาอีกครั้ง ตอนนี้เหลือเพียงรอเวลา รอให้เลน่าพร้อม ลีโอรู้ว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไรกับเลน่า เธอจะยินดีและยินยอมให้ความร่วมมือกับเขาเป็นแน่ อืม เลน่าร้องออกมาเพราะความเจ็บ เธอร้องบอกเขาว่าเธอเจ็บ แต่ไม่ได้ถอยหนีห่าง เลน่าไม่รู้ว่าลีโอกำลังจะทำอะไร ความเจ็บที่เกิดขึ้นเป็นครั้งคราว จู่ๆก็หายไป เมื่อพี่ตัดสินใจแล้ว ผมก็จะเดินหน้าต่อกับเลน่า เพียงแค่ผมกับเลน่าไปตลอดกาลนับจากนี้ อืม ลีโอครางออกมาอย่างสุขสม เสียงครางก้องกังวานจากชายหนุ่ม อืม หากหาตอนหานิยายสนุกสนุกไม่เจอ เข้าไปกดที่ playlist นะคะ แต่อย่างไรแล้วอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ จบไปอีกตอนแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องรุ่งอรุโณทัยด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ